ระยะระหว่างเตียงปลายเตียงกับตู้ตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเดินสวนกันได้สบายเลยเนี่ยสองคนเดินสวนกันได้แบบนี้
อืมใช่ใช่ ไม่ใช่หรอกเป็นเพราะว่าเราผอม
เพราะว่าเราผอม
The Sneak แอบย่องส่องอสังหาวันนี้นะคะ เราสองคนค่ะ พาทุกคนมาอยู่ที่ย่านรัชดาค่ะ โดยเรานะคะอยู่ในซอยรัชดา สามสิบสอง นั่นเองค่ะซึ่งซอยนี้นะคะก็จะขึ้นชื่อว่ามีคอนโดมิเนียมขึ้นอยู่หลายโครงการด้วยกัน
ค่ะ อืม
ใครนะคะที่ทำงานอยู่ย่านลาดพร้าวรัชดา หรือว่าจะไปทางรัชโยธินเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการอยู่อาศัยค่ะ โครงการที่เราจะพามา sneak ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ IVORY รัชดาลาดพร้าวจาก AssetWise ค่ะ
ค่ะ โครงการนี้นะคะเขาจะเป็นรูปแบบคอนโดมิเนียมแบบ low rise แปด ชั้นด้วยกันนะคะ ซอยนี้ค่ะต้องบอกว่าอยู่ไม่ไกลกับรถไฟฟ้าถึง สาม สายด้วยกัน
อืม
เราสามารถเรียกวินมอเตอร์ไซค์หรือว่าต่อแท็กซี่ไปขึ้นรถไฟฟ้าได้ไม่ยากค่ะ ส่วนห้องที่นี่นะคะของโครงการนี้ค่ะ เขาจะมีการตกแต่งในรูปแบบ fully furnished เลยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ส่วนราคาพิเศษช่วงเปิดตัวค่ะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาทค่ะ เรียกได้ว่าเป็นราคาที่หยิบจับได้ไม่ยากนะคะ
ค่ะ
และจุดเด่นของโครงการนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามเราสองคนไป sneak กันเลยค่ะ
โครงการ IVORY รัชดาลาดพร้าวพัฒนาโดยบริษัท AssetWise จำกัดมหาชนค่ะ เป็นคอนโดมิเนียม Low Rise แปด ชั้น จำนวน หนึ่ง อาคาร จำนวนห้องพักอาศัย สองร้อยสี่ ยูนิต บนที่ดินประมาณ หนึ่ง ไร่กว่า สำหรับที่จอดรถของที่นี่อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์นนะคะ แบบห้องในโครงการเนี่ยมีทั้งหมด สี่ รูปแบบด้วยกันค่ะ ได้แก่ one bedroom one bedroom exclusive one bedroom extra และ one bedroom plus ขนาดพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นประมาณ ยี่สิบสี่ ตารางเมตร ไปจนถึงประมาณ สี่สิบ ตารางเมตร ราคาพิเศษช่วงเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาท ค่าส่วนกลางของโครงการ สี่สิบเก้า บาทต่อตารางเมตรต่อเดือนค่ะ
สำหรับที่ตั้งของโครงการนี้นะคะ จะตั้งอยู่ในซอยรัชดาภิเษกสามสิบสอง เจอซอยย่อยแรกฝั่งขวามือตรงเข้ามาอีกหน่อยก็จะเจอตำแหน่งของที่ดินโครงการแล้วค่ะ ซึ่งถ้าวัดระยะจากถนนรัชดาภิเษกเข้ามาถึงโครงการจะมีระยะประมาณ สี่ร้อย เมตร ซึ่งก็นับว่าไม่ไกลสำหรับการเดินไปหน้าปากซอยนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและที่เราสองคนยืนอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ก็คือบริเวณปากซอยรัชดา
ค่ะ
สามสิบสอง นั่นเองค่ะ
อืม
ซึ่งเส้นนี้นะคะสามารถที่จะเชื่อมต่อกับถนนรัชดาภิเษกได้ แล้วก็ยังเป็นซอยหลักที่คนในย่านนี้นะคะ มักจะใช้เชื่อมต่อไปยังถนนลาดพร้าว แล้วก็ถนนลาดพร้าววังหินอีกด้วยค่ะเรียกได้ว่าเป็นซอยที่หาของกินได้ง่าย
ค่ะ
แล้วก็สามารถเชื่อมต่อไปยังถนนเส้นใหญ่ได้หลายสายเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของอาหารการกินในย่านนี้นะคะ ก็ถือว่าไม่ขาดเลยนะคะอย่างช่วงต้นซอยเองนะคะ
อืม
ก็จะมีเป็นพวกร้านค้าสะดวกซื้ออย่างด้านหลังของเรานะคะ
อืม
ก็จะเป็น Lotus Express นั่นเองค่ะ แล้วก็ตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น
อืม
ใกล้ๆกันเนี่ยก็จะมีตลาดนัดของกินรัชดา สามสิบสอง นะคะ ก็จะเป็นแหล่งรวมนะคะ ร้านค้า ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อต่างๆ ที่เรียกได้ว่าครบครัน แล้วก็ไม่ไกลจากโครงการนั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกโซนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่นับว่าไม่ไกลจากโครงการมากก็คืออยู่ด้านหลังของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะคะ หรือว่าเรียกว่าซอยเสือใหญ่นั่นเองตรงนั้นเนี่ยของกินเยอะมากแล้วก็คึกคักทั้งแต่ช่วงกลางวันจนถึงกลางคืนเลยค่ะ
อืม อืมค่ะ
ถัดมานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเป็นสาย cafe hopping อยากจะแบบจิบกาแฟนั่งอ่านหนังสือใช่
อืม ถ่ายรูป
หรือว่าจะไปซื้อของใช้กันที่ Community Mall ก็ยังมีอีกโซนหนึ่งค่ะ ก็คือลาดพร้าววังหินนั่นเองค่ะ
ใครนะคะที่ต้องการเดินทางไปทำงานด้วยรถไฟฟ้าเนี่ยในทำเลนี้นะคะเขาก็มีตัวเลือกให้ใช้ถึง สาม สายด้วยกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ที หรือว่ารถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะคะ ที่วิ่งผ่านเส้นรัชดาภิเษกค่ะ วิ่งไปจนถึง ห้า แยกลาดพร้าวถึงจตุจักรนะคะ แล้วก็มีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ ที่กำลังก่อสร้างอยู่ในปัจจุบันค่ะ ก็จะวิ่งตั้งแต่โซนลาดพร้าวไปจนถึงช่วงบางกะปิรามคำแหง สุดท้ายก็คือรถไฟฟ้าสายสีเขียวค่ะ ที่จะเข้าเมืองไปโซนอโศกเอกมัยทองหล่อได้นะคะ หรือปัจจุบันเนี่ยเขาก็เปิดเส้นทางให้วิ่งยาวไปถึงโซนสะพานใหม่ได้เช่นกันค่ะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะต้องการไปรถไฟฟ้านะคะ ก็สามารถใช้วินมอเตอร์ไซค์ค่ะ นั่งต่อไปได้จากที่หน้าปากซอยค่ะ
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าโซนรัชดาลาดพร้าวเนี่ยส่วนตัวแล้วเนี่ยเราสองคนมองว่าเป็นย่านใจกลางเมืองอยู่นะคะ เพราะว่าเราจะไปทำงานย่านลาดพร้าวรัชดาเองไปห้าแยกจตุจักรหรือว่ารัช่โยธินเนี่ยก็ถือว่าไม่ยากค่ะคุณผู้ชม
ใช
เพราะว่ามันมีรถไฟฟ้าหลายสายที่ตัดผ่านเนาะแต่ว่าหลายคนเนี่ยจะเข้าใจว่าพออยู่กลางเมืองอย่างเงี้ยแล้วแบบราคาคอนโดมิเนียมจะค่อนข้างสูง
ใช่
ซึ่งคนที่แบบว่าเพิ่งทำงานใหม่ๆนะคะ ก็อาจจะตัดสินใจไปแล้วว่าเลือกเป็นเช่าหอพักอยู่หรือว่าเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่แทน แต่ว่าจริงๆแล้วค่ะคุณผู้ชมโซนใจกลางเมืองอย่างย่านรัชดาลาดพร้าวเนี่ยยังมีคอนโดที่เราสามารถซื้อได้ในราคาล้านปลายๆอยู่นะคะ โดยคอนโดนะคะที่เริ่มต้นตั้งแต่ล้านปลายๆไปจนถึง สาม ล้านเนี่ยส่วนใหญ่แล้วรูปแบบจะเป็นคอนโด low rise ที่อยู่ในซอยถนนรองหรือว่าซอยย่อยนั่นเองนะคะ
ค่ะ
รูปแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมข้อดีเนี่ยนอกจากจะเป็นเรื่องของราคาแล้วก็คือเรื่องของจำนวนยูนิตอ่ะไม่เยอะมากดังนั้น
เป็นส่วนตัว
ใช่ ดังนั้นแล้ว เนี่ยเมื่อเพื่อนบ้านไม่เยอะเนี่ยก็ได้ความเป็นส่วนตัวอย่างที่พัดบอกนะคะ ส่วนรูปแบบของห้องค่ะที่อยู่ในช่วงราคาแบบนี้นะคะล้านต้นๆเนี่ยถึง สอง ล้านประมาณนี้เนาะก็จะเป็นห้องรูปแบบ one bedroom ค่ะ แต่ว่าถ้าราคาขยับขึ้นมาหน่อย สอง ล้านกว่าๆถึง สาม ล้านเนี่ยก็จะเป็นห้อง one bedroom plus ที่มีห้องอเนกประสงค์เพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ
ซึ่งอย่างที่พี่ดาบอกไปนะคะว่าคอนโดที่ราคาเริ่มต้นประมาณล้านปลายๆถึง สอง ล้านบาทเนี่ยก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเรียนจบนะหรือว่าเริ่มต้นทำงานได้ไม่นาน
ค่ะ
อาจจะมีงบประมาณจำกัดนิดนึงนะคะ ก็อาจกำลังชั่งใจอยู่ก็ได้ว่าจะซื้อคอนโดอยู่เลย หรือว่าจะเช่าอพาร์ตเมนต์หรือว่าเช่าคอนโดอยู่ดีนะคะซึ่งในโซนเนี้ยก็มีตัวเลือกทั้งทั้งสองแบบเลยพูดถึงการเช่าก่อนนะคะสำหรับการเช่าอพาร์ตเมนต์ในย่านนี้นะคะหอพักเนี่ย
อืม อืม อืม
rate ราคาค่าเช่าจะอยู่ที่ประมาณเริ่มต้น ห้าพัน บาทถึงประมาณ แปดพัน บาทนะคะ
อืม
ส่วนคอนโดมิเนียมให้เช่าเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ประมาณ แปดพัน บาทไปจนถึงประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเองค่ะ และพูดถึงการซื้อนะคะ เปรียบเทียบกันให้เห็นเห็นเลย ถ้าเกิดว่าราคาคอนโดเนี่ยสองล้านบาท และเราผ่อนล้านละประมาณ เจ็ดพัน บาท สอง ล้านก็ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถูกไหมคะ
อืม
ก็เรียกได้ว่าไม่ได้ทิ้งห่างจากการเช่าคอนโดแบบ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หนึ่งหมื่นสามพัน บาทแบบนี้มากนะเรียกได้ว่าเวลาที่เราตัดสินใจซื้อจริงๆเนี่ยดอกเบี้ยอาจจะไม่ได้ถึงขั้นจ่ายเยอะ
อืมค่ะ แพงขนาดนี้ อ่า
ใช่อาจจะได้ดอกเบี้ยโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าได้สินทรัพย์เป็นของตัวเองเลยนะคะ
อืม
ยังไงก็ลองชั่งน้ำหนักดู แต่ก็ต้องแลกมากับการที่เราอาจจะต้องรับผิดชอบผ่อนในระยะยาวนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมคะปกติแล้วเนี่ยคอนโด low rise นะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะได้เปรียบในเรื่องของความเป็นส่วนตัว เพราะว่าเมื่อเทียบกับคอนโด
ค่ะ
high rise แล้วนะคะ แน่นอนว่าจำนวนยูนิตน้อยกว่า คนก็พลุกพล่านน้อยกว่าเนาะส่วนจุดที่ด้อยกว่าของคอนโด
อืม
low rise ทั่วไปนะคะ คุณผู้ชมก็คือในเรื่องของพื้นที่ส่วนกลาง เพราะว่าเมื่อเทียบกับคอนโด
ค่ะ
high rise แล้วเนี่ยพื้นที่ส่วนกลางมักจะเป็นขนาดที่เล็กกว่า แล้วก็มีความหลากหลายไม่เยอะเท่านะคะ
อืม
แต่ว่าที่นี่ค่ะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าจะเป็นคอนโด low rise นะคะ แต่เขาก็มีการจัดส่วนของพื้นที่ส่วนกลางออกมาได้น่าสนใจอยู่เหมือนกันค่ะ
อืม และความน่าสนใจที่ว่านั้นคืออะไรคะพี่ดา
อืม ก็คือเรื่องที่ว่าโครงการเนี้ยเขาจะมีการออกแบบพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยให้มีฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลายนั่นเองค่ะ
อืม
สำหรับ Facility ที่นี่นะคะ จะมีทั้งหมด สาม โซนใหญ่ ๆ ด้วยกันค่ะ พื้นที่ส่วนแรกจะเป็นส่วน indoor ที่ไว้ใช้ต้อนรับแขก และพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนของลูกบ้านนะคะ ซึ่งก็จะประกอบด้วย IVORY Lounge เป็นพื้นที่รับแขก มีโซน Idea and Work Cafe ภายนอกเชื่อมต่อกับส่วนของสระว่ายน้ำที่มีการแยกโซนว่ายน้ำออกกำลังกายกับโซนจากุซี่ออกจากกันนะคะ ส่วนชั้นบนค่ะจะเป็นส่วนของห้องฟิตเนสที่เราสามารถมาวิ่งออกกำลังกายกันได้ รวมถึงยังมีพื้นที่สวนหย่อมใกล้ๆอีกด้วยนะคะ แต่ถ้าใครอยากเดินเล่นในสวนแล้วก็อยากได้วิวมุมสูงขึ้นมาอีกหน่อย เขาก็จะมีการทำสวนหย่อมชั้นดาดฟ้าที่ชื่อว่า City Escape Garden นั่นเองค่ะ
พี่ดาคะรู้ไหมคะว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งของโครงการ IVORY รัชดาลาดพร้าวเนี่ยคืออะไร
ก็คือเรื่องของการที่ทางโครงการเนี่ยเขาแต่งเฟอร์นิเจอร์มาให้ครบแบบ fully furnished ถูกไหม
ถูกต้องแล้วค่ะ อย่างห้องที่เราอยู่เนี่ยคือเป็นห้องตัวอย่างนะคะ ก็จะได้เฟอร์นิเจอร์หลายๆชิ้นที่ห้องมาตรฐานจริงๆที่เขาขายเนี่ยก็จะได้เหมือนกันนะคะคือเป็น
ค่ะ อืม
fully furnished เลย แล้วก็ยังได้วัสดุที่คุ้มราคาอีกด้วยค่ะ
ค่ะ
ห้องตัวอย่างที่เราพามาดูห้องแรกเลยนะคะ จะเป็นห้อง one bedroom plus นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ขนาดประมาณ สามสิบสาม ตารางเมตรนะคะซึ่งถ้าเกิดเราเข้ามาตั้งแต่ประตูเลยเนี่ยที่เราเห็นว่า
อืม อืมเริ่มต้นที่ประตูก่อนเนาะ
ใช่ก็จะเห็นว่าเราจะได้เป็น digital door lock เลยนะคะของ
ค่ะ
Home Park นั่นเอง
อันนี้ได้เป็นมาตรฐานถูกไหมพัดอืม
ใช่ ทุกห้องเนี่ยจะได้เป็น digital door lock แบบนี้นะคะ ซึ่งสามารถที่จะเข้าออกห้องเนี่ยได้ผ่านทางสแกนลายนิ้วมือก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคีย์การ์ดแบบนี้
อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็จะมีแบบกดรหัสด้วยนะคะ
อืม
และแผงที่อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น Bluetooth Sound System นั่นเองค่ะซึ่งเป็นระบบเสียง
อืม
Bluetooth นะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเราได้ อย่างเช่นพวกโทรศัพท์
อืมเช่น
แท็บเล็ตต่างๆ
อืม
สามารถที่จะเปิดเพลงได้ โดยตัวนี้มันจะมาพร้อมกับลำโพงที่เขาจะติดตั้งมาให้ที่บริเวณเพดานห้องโซนนั่งเล่นตรงนี้
อืม
แล้วก็ในห้องนอนอีกจุดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเวลาที่เรากลับบ้านมาเหนื่อยๆอยากมา
อืม อยากฟังเพลงพักผ่อนอ่ามันก็ดังทั่วห้องเนาะ
เอ่อพักผ่อนหรือ ใช่ แต่ว่าก็เบาๆเสียงนิดนึง <laughs> ไปรบกวนข้างห้องนะคะ
เออเดี๋ยวเลยออกไปด้านนอกค่ะ
และต่อมานะคะก็จะเป็นวัสดุพื้นของห้องนะคะอย่างที่เห็นนะคะว่าตรงนี้เป็นคล้ายๆกับลายไม้เลย
ค่ะ
แต่ว่ามันไม่ใช่ลามิเนตนะคะทุกคน
อืม
จะเป็น smart vinyl ค่ะซึ่งเป็นกระเบื้องยางนั่นแหละ
อืม อืม
คุณสมบัติของมันเนี่ยก็คือกันน้ำกันปลวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม ค่ะ
และต่อมานะคะก็จะเป็นโซนห้องครัวค่ะสำหรับแบบห้องนี้จะได้เป็นครัวปิดนะคะพี่ดาอย่างที่เห็นว่าก็จะได้เป็นประตูปิดบานเลื่อนใหญ่เต็มบานแบบนี้
ค่ะ อืม อืมไซส์ใหญ่นะ
ใช่ค่ะก็สามารถปิดเปิดได้แล้วก็เวลาที่ทำอาหารกลิ่นต่างๆก็ไม่เข้าไปในห้อง
อืม อืม
แล้วก็ในห้องครัวเนี่ยก็ยังจะได้เคาน์เตอร์ครัวรูปตัว L แบบนี้เลยวัสดุ
ค่ะ
top ครัวนะคะก็จะได้เป็นหินสังเคราะห์นั่นเองค่ะกันรอยขีดข่วนกันน้ำได้นะคะ
อืม อืมได้ดี
ใช่เวลาวางของอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเป็นรอยแล้วก็ด้านบนนะคะมี
อืม ค่ะ
built-in ให้ตามรูปตัว L เหมือนกันนะคะสามารถเก็บของอะไรต่างๆได้เยอะเลยแล้วก็ได้มาพร้อมกับเตาไฟฟ้าแล้วก็ที่ดูดควันนะคะของแบรนด์
ค่ะ อืม
Mex แล้วก็ด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นซิงค์ล้างจานนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ ส่วนของผนังเนี่ยเขาก็มีการกรุด้วยกระเบื้องแกรนิโตให้ด้วย เวลาเราทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีน้ำมันกระเด็น
อืม
ตรงส่วนเนี้ยเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ
อืม
ถัดเข้ามาในส่วนที่ติดกับห้องครัวกันบ้างนะคะ ก็คือห้องน้ำนี่เองค่ะ หน้าตาห้องน้ำนะคะ จะได้เหมือนตามห้องตัวอย่างเลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาก็มีการแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้นะคะ อย่างตรงนี้นะคะเขาก็จะให้เป็น shower box แบบนี้แยกเป็นสัดส่วนค่ะ เข้ามาดูในส่วนของห้องนอนกันต่อนะคะคุณผู้ชม ภายในห้องนอนค่ะ จะสังเกตว่าเขาก็มีพื้นที่เอาไว้ระดับหนึ่งนะคะแล้วสามารถวางเตียงสักห้าฟุตเนี่ยกำลังดี
อืม
จะได้เหลือพื้นที่เตียงด้านข้างเอาไว้ให้เดินได้ง่าย หรือว่าจะวางโต๊ะข้างเตียงก็ได้ด้วยค่ะ แต่ว่าจุดเด่นของห้องนี้นะคะ ก็คือชุดหน้าต่างที่ได้ขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ ตั้งแต่พื้นจนถึงฝ้าเพดานเลยทำให้บรรยากาศในห้องนอนเนี่ยดูโปร่งแล้วก็โล่งมากขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งค่ะที่ได้เป็นมาตรฐานนะคะ ก็คือชุดตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ปกติแล้วเนี่ยตู้เสื้อผ้าของทาง AssetWise เนี่ยเขาก็จะให้เป็นบานประตูทึบนะคะ แต่ว่าทางโครงการนี้ค่ะเขาก็จะมีการอัปเกรดบานตู้เสื้อผ้าให้เป็นวัสดุกระจกนะคะ ก็ทำให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ
หรือว่าถ้าใครนะคะที่รู้สึกว่าห้องมันอาจจะคับแคบไปหรือเปล่าไม่อยากได้ตู้เสื้อผ้าหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งไว้ในห้องนอนเนี่ยก็สามารถบอกทางโครงการได้นะคะให้สามารถย้ายตู้เสื้อผ้าเนี่ยมาไว้ในโซนทำเป็น
อืม
walk-in closet ในห้อง plus หรือว่าห้องอเนกประสงค์ตรงนี้ได้
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายในช่วงของเปิดโครงการนะคะขายเปิดโครงการเนี่ยคุณผู้ชมสามารถแจ้งโครงการได้เลยซึ่งห้องนี้นะคะพัดก็มองว่ามันเหมาะสมที่จะทำเป็น walk-in closet เหมือนกันเพราะว่ามีประตูบานเลื่อนนะคะที่สามารถกั้นได้อย่างเป็นสัดส่วนแบบนี้
อืม จากห้องนอนเนาะอืม
ใช่ค่ะหรือว่าถ้าใครนะคะที่รู้สึกว่า วางตู้เสื้อผ้าไว้ในห้องนอนเนี่ยก็โอเคอยู่แล้วอยากจะปรับห้องนี้ทำเป็นฟังก์ชันอื่นๆอย่างเช่นห้องตัวอย่างเนี่ยเขาทำเป็นห้องทำงานนะคุณผู้ชมตรงนี้วางโต๊ะทำงานแบบไซส์ค่อนข้างใหญ่ได้เลยหรือว่าข้างๆจะทำเป็นตู้วางของตู้โชว์ชั้นหนังสือเนี่ยก็สะดวกเหมือนกันนะคะหรือถ้าใครอยากจะได้เป็นพื้นที่ห้องนอนก็แนะนำว่าใช้เป็นฟูกนะคะปูเนี่ยจะสะดวกกว่าสามารถที่จะเก็บพับได้นะคะแล้วก็ห้องนี้ยังจะได้ช่องแสงที่เป็นระเบียงสามารถเปิดไปได้นะคะแล้วก็ระเบียงของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่ด้วยค่ะ
ถัดเข้ามาดูอีกห้องนึงกันค่ะคุณผู้ชมเป็นขนาดที่กระทัดรัดลงมาหน่อยเนาะจะเป็น
ค่ะ
one bedroom ขนาดประมาณ ยี่สิบสี่ ตารางเมตรค่ะ ห้องไซส์นี้นะคะจะเป็นไซส์เริ่มต้นของโครงการนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็มีการทำราคาโปรโมชั่นพิเศษช่วงเปิดตัวโครง่การนะคะ
ใช
เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาท ก็คือห้องนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันก่อนนะคะ เริ่มต้นเนี่ยเข้ามาจากประตูทางเข้าแล้วเนาะก็จะเจอในส่วนของครัวก่อน
อืม
ลักษณะครัวเนี่ยเขาจะเป็นครัวเปิดค่ะ แต่ว่าในการ
ค่ะ
built in นะคะ แล้วก็สเปคต่างๆเนี่ยก็จะเหมือนกับ
ห้องก่อนหน้านี้เลย
ใช่ถูกต้องค่ะ แล้วถัดมาด้านข้างนะคะ ขวามือของดานเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำซึ่งห้องน้ำเนี่ยก็จะมีการทำแยกโซนเปียกโซนแห้งมาให้เรียบร้อยแล้วก็สเปควัสดุก็เหมือนกับห้องที่แล้วเช่นเดียวกันค่ะ
ตรงนี้ อืม
เดี๋ยวเราเดินเข้ามาข้างในกันอีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ตรงส่วนนี้ค่ะจะเชื่อมต่อกับโซนนั่งเล่นนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
ซึ่งชุดโซฟาเนี่ยทางโครงการเขาจะมีให้มาแต่ว่าหน้าตาเนี่ยก็จะเหมือนกับด้านนอกนะคะ ที่เขามีการจัดโชว์ไว้จะเป็น่โซฟาแบบสองที่นั่งนั่งกำลังดีเนาะเพราะว่ามันพอดีกับพื้นที่
อืม ใช ใช่ค่ะ
และถัดมานะคะ ฝั่งตรงข้ามกับโซฟาเนี่ยเขาก็จะมีการทำชุดชั้นวางทีวีไว้ให้เป็นมาตรฐานแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราแขวนทีวีเนี่ยไซส์ที่เหมาะสมก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า นิ้วถึง หกสิบ นิ้วเนาะ
ค่ะ
บริเวณตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมถ้าสังเกตนะจะไม่ได้มีพื้นที่ไว้สำหรับแบบรับประทานอาหาร เนื่องจากว่าพื้นที่เนี่ยค่อนข้างจำกัดนะคะ
อืม
แต่ว่ามันมีพื้นที่ตรงส่วนเนี้ยที่มันโล่งๆอยู่ตรงเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถแบบว่าซื้อเป็นโต๊ะที่มันสามารถพับเก็บได้อย่างเงี้ยแล้วตอนไหนที่เราจะกินข้าวใช่ไหมคะ
อืม โต๊ะ ใช่
ก็เอามากางพื้นที่ตรงเนี้ยสามารถกินได้ประมาณสักสองที่นั่งกำลังดีค่ะ
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็ถัดเข้าไปส่วนด้านในสุดนะคะ ก็จะเป็นโซนห้องนอนและ
ค่ะ ใช
ซึ่งตรงนี้เขาจะกั้นด้วยกระจกบานเลื่อนแบบสามตอนแบบนี้อ่าแล้วก็ความสูงของกระจกเนี่ยตั้งแต่พื้นจนถึงเพดานเลย
่ อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นด้วยความที่เป็นกระจกอะค่ะ มันทำให้แสงจากระเบียงเนี่ยมันสามารถส่องผ่านเข้ามาในโซนเนี้ยทำให้มันดู
อืม โปร่งโล่ง
โปร่ง
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ด้านในนะคะ พื้นที่ก็พอสมควรเลยนะคะ สามารถวางเตียงประมาณ ห้า ฟุตได้
ค่ะ
นะคะ โดยที่ทางโครงการเขาก็ยังมีการทำสเปซเล็กๆตรงนี้ไว้สามารถที่จะวางเป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้
อืม
หรือว่าจะมาเป็นทำเป็นโต๊ะทำงานแบบห้องตัวอย่างเนี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งบริเวณนี้นะคะจะใกล้กับช่องแสงด้วยนะคะทำให้เวลาทำงานหรือว่านั่งแต่งหน้าเขียนคิ้วอยู่เห็นหน้าตัวเองได้เต็มที่ได้ชัดสว่างขึ้น
ค่ะ <laughs> เออ
แสงธรรมชาติช่วยได้เยอะเลยนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ด้านปลายเตียงจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะซึ่งดีไซน์เนี่ยพัดชอบมากเลย
ค่ะ
เพราะว่าเขาทำมาเป็นสองฝั่งเนาะ
อืม อ
สอืงด้านแบบนี้นะคะ
ม
โดยที่ตรงกลางเนี่ยมันมันมีสเปซเหลือที่สามารถแขวนทีวีเพิ่มได้อืมแล้วก็ระยะระหว่างเตียงปลายเตียงกับตู้ตรงนี้นะคะ
อืม
ก็ถือว่าเดินสวนกันได้สบายเลยเนี่ยสองคนเดินสวนกันได้แบบนี้
อืมใช่ใช่ ไม่ใช่หรอกเป็นเพราะว่าเราผอมเป็นเพราะว่าเราผอม
อ๋อโอเค <laughs> แต่ก็ตรงโซนระเบียงนะคะ แบบห้องนี้ได้ระเบียงค่อนข้างกว้างเลยค่ะพี่ดา
อืม กว้างจริง
สามารถวางเครื่องซักผ้าได้นะคะแล้วก็ทางโครงการเขาก็จะวางท่อน้ำระบบน้ำต่างๆมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ และด้วยพื้นที่นะคะ เราสามารถแบบเขาเรียกว่าอะไรตากผ้าได้เต็มที่อยู่นะถือว่าเป็นห้อง
อืม
one bedroom ขนาดประมาณ ยี่สิบสี่ ตารางเมตรที่ทำพื้นที่ระเบียงมาได้ค่อนข้างใหญ่ค่ะ
อืม ค่ะ
คุณผู้ชมคะ การที่ทางโครงการเนี่ยเขามีการแต่งเฟอร์นิเจอร์มาให้ครบแบบ
อืม
fully furnished แบบนี้กับราคาห้องนะ เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาทเนี่ยก็ถือว่าได้ห้องที่คุ้มค่ากับราคาที่ซื้อไปค่ะ
อืม และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะของการที่โครงการให้เฟอร์นิเจอร์มาครบแบบนี้เนี่ยก็คือคุณผู้ชมไม่ต้องไปหาซื้อเฟอร์นิเจอร์เองให้เสียเวลาเนาะเพราะบางทีเฟอ่ร์นิเจอร์ที่เราซื้อมาอาจจะไม่พอดีกับพื้นที่ก็ได้นะคะดังนั้นการที่ห้องครบเลยเฟอร์ครบแบบนี้ก็จะได้เฟอร์นิเจอร์ที่พอดีแล้วก็ใช้งานได้อย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม ใช อืม ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของโครงการ IVORY รัชดาลาดพร้าวค่ะ เราสองคนขอขอบคุณทาง AssetWise นะคะ ที่ให้เรามา sneak กันในวันนี้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะคะ อยากจะอ่านข้อมูลเพิ่มเติมของโครงการนี้สามารถคลิกเข้าไปอ่านกันได้ที่เว็บไซต์
ค่ะ
think of living dot com ค่ะ หรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะเข้ามาดูห้องตัวอย่างของโครงการนะคะ สามารถ walk in เข้ามาดูกันได้ที่ sales gallery โครงการค่ะ โดยจะอยู่ในซอยรัชดา สามสิบสอง ตรงเข้ามาประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ ก็จะเห็น sales gallery ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเลยค่ะ
แต่ถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะคะ ไม่อยากพลาดประเด็นที่น่าสนใจของโครงการแบบนี้ ก็อย่าลืมกด
อืม
subscribe ติดตามรายการของพวกเราทาง
ค่ะ
YouTube ด้วยนะคะ และวันนี้ค่ะ รายการ The Sneak แอบย่องส่องอสังหาต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ